คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี วันนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องผีๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเคยนะฮะ เราได้รับการอนุญาตจากทางรายการ The Ghost Radio นำเรื่องต่างๆที่ได้รับความนิยมแบบยอดวิวขึ้นหลักล้าน เอามาเล่าในมุมมองของถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ เจอผีแบบนี้ เราจะรับมือยังไง เราจะทำยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าต่างๆ จะเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่จริงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าวันหนึ่งถ้าเราไปเจอตัวเองนะฮะ มันก็ต้องมีการเตรียมตัวกันหน่อยนะครับ แล้วก็หนึ่งเรื่องที่วันนี้จะยกมาคุยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง เจ็ด วันอันตราย ซึ่งเพิ่งจะได้ฟังไปไม่ไม่กี่เดือนสองเดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ แต่ยอดวิวไปหลักล้านแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เรื่องนี้นะฮะ แน่นอนคุณต้ายังไม่ได้ฟังใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยจะเล่าให้ฟังคร่าวๆ
ฮะ
ถ้าที่ผมจำความได้เพราะเรื่องนี้ยาวมากครับ
อืม
ยาวเป็นชั่วโมงเลย
โห
เขาเล่ามาเป็นชั่วโมงเลย แต่ผมจะรวบรัดให้ได้ในหนึ่งนาที
ครับ
ได้หรือเปล่าไม่รู้ ลองดู เขาชื่อคุณยาวครับ
ครับ
คุณยาวนี่เป็นเซลล์
อืม
แน่นอนอาชีพเซลล์เราก็รู้กันอยู่ว่าต้องไปค้างต่างจังหวัด
ครับ
ไปนอนโรงแรมต่างๆ
อืม
โรงแรมนอนคนเดียวบ้างนอนกับเพื่อนบ้าง
ครับ
คุณยาวเขาไปพักโรงแรมต่างจังหวัดโรงแรมหนึ่ง ซึ่ง วันนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมที่อยู่ห้องเนี่ยห้องในสุดเลยครับ
อืม
ห้องเงียบๆในสุดเลยของชั้นนั้นนะฮะ ชั้นไหนจำไม่ได้ แต่ว่าเขา วันนั้นเขาไปพักที่นี่เสร็จตอนนั้นตื่นเช้าขึ้นมาประมาณเช้าเนี่ย ก็ลงมาจะ เขาจะมีอาหารให้ทานใช่ป่ะในในห้องอาหารของโรงแรมชั้นล่างเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ไปนั่งอยู่ แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
นั่งอยู่ห่างไปประมาณ สองสาม โต๊ะ เขาก็ มองหน้าผู้ชายคนนั้นก็เหมือนนั่งเล่นมือถือไปเรื่อยๆนะครับเขาว่านั่งเล่นมือถือไปเรื่อยเห็นผู้ชายคนนั้นก็มองมอง
ครับ
บังเอิญบังเอิญ เงยหน้าขึ้นไปสบตาพอดีครับ
อืม
ทางโน้นก็ หันมามองพอดีเขาเลยรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยเหมือนจะมีเรื่องครับ
โห
เหมือนจะมีเรื่องผู้ชายคนนั้นเดินมาที่โต๊ะเลย
ฮะ
น้องมีอะไรหรือเปล่ามองหน้าพี่ ก็ถามไปถามมาบอกผมไม่มีอะไรครับพอดีผมนึกว่าเป็นคนรู้จักเห็นหน้าคุ้นๆ
ครับ
สรุปไปมาผู้ชายคนนี้ก็นั่งคุยกันกับคุณยาวต่อเลยครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาชื่อต้น แล้วก็ถามว่า คุณยาวเนี่ย เชื่อเรื่องผีหรือเปล่า มา พักเป็นเซลล์อาชีพแบบนี้ เอ่อเจอผีอะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าของคุณต้นเนี่ยเขาเคยเจอเรื่องผีครั้งเดียวในชีวิต
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟังนั่งคุยเป็นชั่วโมงเลยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่า เขาเคยมาพัก ที่โรงแรม มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ขับรถแล้วก็จะกลับมาพักที่โรงแรมประมาณทุ่มหนึ่ง ก่อนเข้าโรงแรมพอดีแบบปวดฉี่มากครับ
ครับ
แวะฉี่ข้างทาง แล้วก็ขึ้นรถกลับมาโรงแรมปรากฏว่าพอมานอนที่โรงแรมเกิดอาการ มันหนาวหนาวหนาวกว่าแอร์ที่ปกติ
อืม
จน คืนนั้นเขาเจอ ร่างร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาก็เป็น ผีผู้หญิง
อืม
แต่ความแปลกก็คือ ผีผู้หญิงแบบร่างยาวมากครับหัวเนี่ยถึงเพดานเลย
ครับ
ผมยาว ถึงสะโพกรวมทั้งแขนขายาวหมดเลยอยู่ในชุดเสื้อผ้าแบบ ขาดรุ่งริ่ง
ครับ
นะฮะเป็นเสื้อเสื้อคอกระเช้าแล้วก็เป็นผ้าถุง แล้วก็ หันมา หันมามองกับเขาแล้วก็บอกว่า กูเลือกมึงนี่แหละ
อืม
กูจะเอามึงนี่แหละ
อืม
นะครับจนเขาตกใจตื่น
ครับ
หลังจากนั้นไม่กี่วันคือเขาก็มีอาการแบบ ร่างกายไม่มีแรงกินไม่ค่อยได้
อืม
นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็เจอผีสาวเนี่ยมามาปรากฏตัวให้เห็นอยู่ตลอดเลย
ครับ
นะครับ วันหนึ่งก็เจอถึงขั้นที่ว่าผีสาวขึ้นมานั่งอยู่บนหัวเตียง
อืม
แล้วก็เขาก็เห็น ว่าร่างกายเนี่ยเหมือน มีรอยแผลโน่นนี่นั่นนะครับบนผีสาวตัวนี้ จน ไปทำงานไม่ได้ครับ
ครับ
ก็ต้องลางานกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด ซึ่ง แม่ก็เล่าให้แม่ฟังว่าเนี่ยเจอสถานการณ์แบบนี้ว่าจะแก้ปัญหายังไง แม่ก็พาไปหาหมอผีอารมณ์แบบนั้นนะครับอารมณ์หมอผีตามต่างจังหวัดนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ หมอบอกว่าโอ้ ช่วย ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะ
ครับ
คือมันหนักมากกับเคสนี้ เขาก็งงเอ๊ะคือไปทำอะไร ลงที่โรงแรมนั้นมีคนตายหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวเองไม่ได้ไปทำอะไรผิดนี่
ครับ
ทำไมอยู่ๆต้องมารับเคราะห์แบบเป็นแบบเนี้ย หมอเขาก็บอกว่า ช่วงเนี้ยในช่วงเจ็ดวันเนี่ย ให้ ระวังอันตรายให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านพ้นเจ็ดวันนี้ไปได้ก็คือรอดแต่ถ้าในช่วงเจ็ดวันนี้ บุญไม่ถึงเหลือแล้วแล้วแต่ก็อาจจะน่าจะถึงชีวิตได้เลย
ครับ
เขาก็กลับมาโรงแรมนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็มากับแม่คราวนี้แม่ด้วย มาแม่มานอนเป็นเพื่อนด้วย ก็ยังเจอผีสาว
อืม
ตนนี้เหมือนเดิม
ครับ
นะครับ แต่จนเขาจะต้องกลับไปบวชเลยครับณช่วงเวลานั้น ห้าหกวันเจ็ดวันตรงนั้นกลับไปบวชแล้วก็คิดว่า ตอนนี้ไม่เจอผีสาวแล้วน่าจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ เล่าไปเรื่อยๆนะครับเล่าให้คุณยาวเนี่ยฟังคุณต้นเล่าไปเรื่อยๆ ก็ ครั้งที่ว่าเออโอเคน่าจะไม่เจอผีสาวนี้แล้วนะครับซึ่งวันนั้นเป็นวันที่หก
ครับ
เสร็จ วันต่อมาครับคุณยาวเนี่ย เขาก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่เขาลงมานั่ง ที่ห้องอาหารเนี่ย
อืม
ไม่มีใครมานั่งด้วยเลย
ครับ
วันนั้นก็เหมือนกันนะครับนั่งไปนานแล้ว ตอนเช้าตอนเที่ยงตอน อะไรก็ไม่มีคนมามาตรงนี้เลย จนเขาเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ นะฮะวันหนึ่ง ขณะที่นอนอยู่ในห้อง อยู่ๆหลับไปรู้สึกว่ามีอาการหนาวเย็นจะหยิบผ้าห่มมาห่ม
ครับ
มันเย็นเยือกมากอยู่ๆ คลุมโปงไปนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าหนาวมาก อยู่ๆมีสิ่งหนึ่งตกลงมาบนที่นอน
ครับ
เขาก็เปิดตาออกมาดู ปรากฏว่าเป็นรูปครับที่ติดอยู่ที่หัวเตียงเนี่ย
อืม
หล่นลงมาตุบบนที่นอน แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจไม่ใช่รูปนะฮะรูปนี้เป็นรูปวิวธรรมดานี่แหละ
ครับ
หลังรูปบนผนังนะฮะ มีการเจิมไว้อยู่
อืม
เออมีการเจิมเหมือนกับว่าทำพิธีอะไรสักอย่างอยู่เขาก็ตกใจมาก แล้วในคืนนั้นอ่ะพอดีเขาก็ฝันเห็น ผีสาวเหมือนกัน
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ฮะ
เขาเลยแบบกลัวแล้วก็วิ่งลงไปคุยกับข้างล่างเลยกับเคาน์เตอร์ว่าเนี่ยเอาห้องอะไรให้ผม ทำไมผมมาเจออะไรแบบนี้ห้องที่นี่มีผีหรือเปล่า เออเขาเล่าให้ฟังแบบนี้จนเขาก็อยู่ตรงนั้นไปจนเช้าเลยนะฮะเนื่องจากว่าไม่กล้าขึ้นกลับไปบนห้อง
ครับ
จนไปเจอน้องที่เคาน์เตอร์ที่ห้องโรงอาหารนั่นแหละเออก็เลยเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ น้องคนนี้ก็เล่า ขับมอไซค์ถ้าพี่อยากรู้ผมพาไปดูที่เกิดเหตุ
ครับได้ได้อืม
เออพาไปดูที่เกิดเหตุ
ครับ
ปรากฏว่า ขี่มอไซค์ไปไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่ แล้วก็ บอกว่า เมื่อหลายเป็นเป็นสิบปีที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง โดน ลุมโทรม
ครับ
ด้วยผู้ชายเป็นกลุ่มเลยห้าหกคนหรือแปดคนจำไม่ได้ แล้วก็ข่มขืนผู้หญิงในในตรง
ครับ
ตรงทุ่งตรงนั้นนะฮะตรงข้างทาง
ครับ
ใกล้ๆหลักกิโล ซึ่ง ก็ผู้หญิงนี่ตอนแรกยังไม่ตายนะแต่ว่าด้วยความทนพิษบาดแผลไม่ไหวทรมาน
ครับ
คลานมาเรื่อยๆ คลานมาจน จนมาตายอยู่ตรงข้างไอ้ฟุตไอ้เขาเรียกอะไรนะหลักกิโลตรงนั้นนะครับ เล่าแค่นี้ไม่พอนะครับเขาเดินลงไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าส่วนที่ถัดลงไปจากตรงโน้นลงไปลึกอีกทีนึง
ครับ
ตรงที่ เขาบอกว่าตรงตรงที่พี่ต้นไปยืนฉี่อ่ะคือตรงที่ผีสาวคนนี้เสียชีวิต
ครับ
นั่นคือสาเหตุที่เขาเจอผีสาวตัวนี้
ครับ
แต่น้องไอ้พนักงานเนี่ยชี้ลงไปข้างล่างอีกลงไปอีกนิดนึง
อืม
ส่วนตรงโน้นอ่ะ คือจุดที่พี่ต้นเสียชีวิต
อืม
เขาก็ฮะ คือยังไง
เออ
ไปไปมามาก็คือคุยกันไปจนจนรู้ว่า หลังจากวันนั้นที่ที่พี่ต้นเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ
อ่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ต้นอ่ะเสียชีวิตไปแล้วหลายปี สองสาม
อืม
ปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วคือพอวันหลังวันที่หกเนี่ย เขาก็ประสบอุบัติเหตุ รถมาชนเข้ากับตรงเนี้ยจนเสียชีวิตอยู่ตรงจุดเนี้ยจุดเดียวกับที่ กับที่ผีสาว นี่ตาย
ครับ
นะครับแต่แม่เขาเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่เชิงน่าจะไม่ใช่ตัวตายตัวแทนน่ะเพราะแม่เขาฝันว่าตอนที่พี่ต้นก่อนพี่ต้นจะเสียชีวิตเนี่ยเหมือนพี่ต้นมาหาแล้วก็มีผีสาว
ครับ
มือเป็นมือใหญ่ๆนะครับมาถึงจับหัวลูกตัวเองเนี่ยแล้วก็ดึงหายเข้าไปในความมืด
ครับ อืม
ก็คิดว่าผีสาวเนี่ยน่าจะเอามาไปเป็นบริวารเลยสักอย่างเพราะว่าเหมือนเขาหรืออาจจะโกรธเครียดแค้นผู้ชายด้วยกัน
ครับ
อะไรประมาณนี้เรื่องราวมันเป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งโอ้มันก็มีเรื่องแปลกที่แบบ อยู่ๆก็นั่งคุยกับผีเป็นชั่วโมงผีเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวชีวิตตัวเองแค่นั้นไม่พอที่เหตุที่บอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยมีใครลงมากินอาหารเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ ครับ
คือพี่ต้นเนี่ยผีพี่ต้นเนี่ย บางวันก็มีคนมานั่งกินเสร็จเขาก็เดินมาหา แล้วก็ ถามว่ามาจากไหนแต่ว่าบางทีก็มาแบบหัวห้อยมาเลยฮะ
เออ
หัวห้อยพับไปข้างหลังเลยเพราะว่าตอนที่เขาชนอ่ะแบบคือคอไปพาดอยู่บน
ครับ
กระทงอะไรที่ที่ก็เอามาไหว้ผีสาวตรงนี้นะฮะ
ครับ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลายๆคนที่ไปพักโรงแรมเนี่ยเจอกันบ่อยครับ
ครับ
แต่คราวนี้อาจจะหักมุมหน่อยตรงนี้แบบผีมาเล่าให้ฟังเองว่าตัวเองตายยังไง
ครับ
เออไม่ไม่ได้รับตอนตัวเองตายด้วยแต่ว่ามาปรากฏเรื่องราวตรงนี้คุณต้าเคยไปนอนโรงแรมเคยเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะ
ไม่เคยเจอแต่เคยเจอโรงแรมที่เขาล่ำลือ
อือฮึ
ถึงขนาดทั้งอีเวนต์น่ะเขาไม่นอนกันเลยนะเขาก็นั่งเล่นอะไรกันไปอ่ะปาร์ตี้อะไรอะ
อืม ครับ อืม
ที่อุดรหรืออุบลมั้งไม่แน่ใจนะ
ครับ แถวภาคอีสานนี่
พวกโรงพยาบาลเก่าไปเป็นโรงแรม
ขึ้นชื่อนะ เจอกันบ่อยเหมือนกันแต่ทีนี้
เราไม่เจอผมไม่ไม่ค่อยเจอ
ยังไม่เจอใช่ป่ะ
ครับ
ในมุมนี้เดี๋ยวมาคุยกับอาจารย์รอบทิศถ้าเกิดว่าเราเจอผีแบบนี้จริงๆแล้ว
ครับ
ในในมุมของเราเราคิดว่าผีเนี้ยต้องการอะไรแล้วก็ เราจะแก้ปัญหายังไงนี่ถึงขนาดที่ว่าเอาชีวิตกันไปเลยอ่ะ ไม่ผ่านพ้นเจ็ดวัน
นี่ เท่าที่ดูตอนแรกผมนึกว่าไอ้พอมเป็นเลขเจ็ดวันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนึกว่าสุดท้ายเนี่ยในหนังถ้าจะเป็นหนังอ่ะ
อือฮึ ครับ
ก็คือไอ้คนคนพระเอกเนี่ย
อืม
ก็รับต่อไป คุณก็อีกประมาณเห็นบอกว่ามีวันที่หกไง
อ๋อ คนที่โดนเล่าให้ฟังคุณยาวใช่ป่ะอ่ะฮะ
ฮะผมก็เลยนึกว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดคุณจะต้องกลายเป็นลายต่อไปหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ต้องไปบอกคนอื่นเรื่อย
ใช่แต่ปรากฏว่าหักมุมก็คือคนที่เล่าตายไปสองสามปีแล้ว
ๆฮะ ครับ
นะฮะสถานการณ์อย่างนี้เรายังไงดีครับอาจารย์เราทิศ
ก็เราถือว่าวิเคราะห์ตามข้อมูลแล้วกันเราไม่ได้สนใจว่าเรื่องมันเป็นยังไงว่าจริงไม่จริงอะนะฮะก็คือสมมุติว่าโอเคก่อนผีตัวแรกก่อนคือผีผู้หญิง
อืม ครับ ครับผม อืม
ผีผู้หญิงนี้ถ้าเกิดเป็นในกรณีที่เขาโดน ตายด้วยการโดนข่มขืนจนเสียชีวิตแน่นอนว่าเป็นการตายที่ทรมานและตายก่อนอายุขัยแน่นอน
ครับ อืม ใช่
และตายด้วยความทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าผีตนนี้ไม่พ้นต้องเป็นสัมภเวสีอยู่ที่นั่นแน่นอน
อืม
และเขาก็คงจะวนเวียนอยู่แถวนี้ทีนี้ไอ้ลักษณะของผีพวกนี้บางครั้งถ้าถ้าเราไม่ได้ไปทักหรือไม่ได้อะไรเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรเราได้แต่บังเอิญว่าพี่ต้นคนนี้ดันไปฉี่ไอ้ตรงที่เขา
ครับ อืม ใช่
นั่นพอดีมันก็เหมือนกับเป็นจังหวะที่แบบเราไปคอนเน็กพลังงานเขาอะเขาก็เลยสามารถที่จะมาหาพี่ต้นคนนี้ได้
อืม ครับ
ซึ่งถ้าถามว่าเบื้องหลังตรงนั้นเป็นบังเอิญไหมในพุทธศาสนาไม่มีความบังเอิญ
อืม
แสดงว่าพี่ต้นคนนี้มันต้องเคยทำกรรมอะไรบางอย่างกับผู้หญิงคนนี้อาจจะในอดีตแต่ชาติจึงทำให้มันถูกดึงมาฉี่ตรงนี้พอดีใครมันจะบังเอิญฉี่ขนาดนั้นเป็นไป
ผมผมยังมองว่าคุณคุณต้นเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเจ็ดแปดคนที่ไปคลุมข่มขืนเมื่อเมื่อหลายสิบปีก่อน
หนึ่งในนั้น อ่า
อืม
ด้วยซ้ำไปแล้วมาเกิดใหม่แล้ว
แต่ดูจากอายุมันน่าจะไม่ทัน
เนาะ
อาจจะแบบในอดีตกว่านั้นอะไรประมาณนี้
ครับ ครับผม อือฮึ
เพราะฉะนั้นคือบางคนบอกว่าเป็นตัวตายตัวแทนไหมอย่างที่แม่คุณต้นบอกก็อาจจะไม่ใช่เพราะถ้าเป็นตัวตายตัวแทนคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกันมากแต่ฉันอยากจะเอาไปอยู่ด้วยแต่เคสนี้คือมันบังเอิญทุกอย่างเกินไปแสดงว่าน่าจะมีกรรมเกี่ยวข้องกัน
อ่า ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอไปฉี่ปุ๊บก็เท่ากับเป็นการคอนเน็กพลังงานเก่าให้กลับมาเจอกันพอพี่ต้นไปนอนในเตียงปุ๊บ
อืม ครับ
ก็แน่นอนว่าเขาก็มาได้แล้วพอมาได้ปุ๊บก็ด้วยกรรมเก่าซึ่งไม่รู้แหละว่าเคยทำอะไรกันไว้ก็เลยที่บอกว่าจะมาเอาชีวิตมึงนี่แหละก็คือไม่ใช่ว่าบังเอิญจะเอาแต่ว่าฉันรอจะเอามานานแล้วแต่แกเพิ่งมาถึง
อืม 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 ครับ
อืมถึงจังหวะนั่นเอง
ถึงจังหวะพอดี
จังหวะนั้นพอดี
ถ้าฟังเนี่ยตกใจนึกว่าแบบว่าการไปฉี่โดนตรงไหนนี่อันตรายมากอะไรเงี้ย
ทีนี้
แต่ตรงนี้ก็อันตรายอยู่นะ
ก็
ฮะ
ก็นี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเวลาที่คนโบราณเขาบอกเข้าป่าได้ยินเสียงอะไรอย่าทัก
อืม
เพราะว่าพวกนี้ถ้าไม่ทักอ่ะมันก็คือเราไม่ไปคอนเน็กพลังงานกับเขา
ครับ
เราก็จะแบบค่อนข้างหนีหรืออะไรได้ง่ายแต่ถ้าเกิดแบบเสียงนั่นเสียงอะไรนี่เสียงอะไรนั่นคือเราไปทักก็คือเขาสามารถมาเกาะเราได้เหมือนกับเราอนุญาตแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาที่ไปไหนเขาถึงให้ภาวนาคืออะไรแปลกๆก็ไม่ต้องไปทักไปอะไร
เคสนี้ผมผมเจอบ่อย
ครับ
ฉี่ข้างทาง เพราะว่าจริงๆบางทีเราเรามันไม่สะดวกจริงๆแต่ทุกครั้งที่เวลาฉี่ผมก็จะแบบอ่าขออนุญาต
เออ ครับ
อ่า
ครับ
นะครับ ทุกครั้งไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าใครเคยอยู่ตรงนี้อะไรยังไงบ้างนะฮะอืม
ฮะ
จริงๆ
อุ้ยแต่บางคนเขาไม่ใช่แค่ฉี่นะเขาเดินเข้าไปฉี่ใส่เลยที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยมัน
อืม
อันนั้นก็เป็นกรรมชัดเจน
อันนั้นก็ไม่เห็นเป็นไร
ใช่
ก็อยู่ที่คือกรรมยังไม่ให้ผลนะแต่ว่าอันนั้นได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นจำเป็นต้องฉี่จริงๆก็อย่างเอสบอกอะ
ครับ ครับ
คือเราขอขมาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่เคสเนี้ยต่อให้ขอขมาแต่คาดว่ามันไปเจอกับเจ้ากรรมต้นเหตุพอดีก็ขอยังไงก็ไม่ได้
อืม ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ต้นก็เลยเรียกว่าเป็นผู้ที่ตายโดยใช้กรรมเก่า
อืม
ซึ่งก็แน่นอนว่าหมอผีที่ไหนก็คงช่วยไม่ได้เพราะกรรมมันตามที่มันมาเกาะอย่างนี้ก็คือจังหวะกรรมเก่าให้ผลทั้งตัวเจ้ากรรมก็ยังอยู่แล้วก็นายเวรก็ตามมาพร้อมกัน
ครับ อืม
แล้วทีนี้ก็พอพี่ต้นแกเสียที่เล่าว่ามีแกปรากฏบ่อยๆให้คนเห็นแต่มาปรากฏในสภาพคอหักอ่ะ
ครับ อือฮึ
อันนั้นก็คือเป็นลักษณะปกติของสัมภเวสีที่เมื่อตายแบบไหนก็จะปรากฏแบบนั้นซึ่งบางครั้งเขาไม่ได้ตั้งใจหลอก
อืม
แต่เขาต้องปรากฏเพื่อให้รู้ว่าเป็นใคร
ครับ
ถ้าอยู่ดีเดินมาเฉยๆใส่ชุดธรรมดาก็ไม่รู้ว่าผีหรืออะไรแต่ก็คือต้องการให้รู้ว่าฉันคือผีที่คอหักตายตรงนั้นนะฉันต้องการคอนเน็กกับเธอต้องการบอกให้เธอแบบอะไรหน่อย
อืม อืม
แต่คาดว่าคุณยาวเนี่ย น่าจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับคุณต้นในอดีตแต่เป็นความเกี่ยวข้องในด้านดี
ใช่ ครับ
ก็อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเป็นญาติพี่น้องกันมาก่อนเพราะฉะนั้นการ connect พลังงานจึงง่ายกว่า
ครับ
ทำให้คุณต้นเนี่ยเขาสามารถที่จะปรับรูปตัวเองให้เป็นปกติและพอคุยได้ในขณะที่คนอื่นมามันไม่มีความเกี่ยวข้องกันไงเขาก็ไม่มีกำลังในการปรับรูปตัวเองมันก็ต้องโผล่มาแบบนั้นเลย
อืม แล้วบังเอิญห้องที่คุณต้นไปนอนนะไอ้ยคุณยาไปนอนเนี่ยคือห้อง
อืมอืมอืมครับ
ห้องเดียวกันก็แสดงมันต้องเกี่ยวกันมันถึงได้มา
ห้องที่คุณต้น เคยอยู่
connect กันหมด
แล้วยันที่เขาสะเอ่อเขียนไว้เนี่ยมันส่วนใหญ่มันเป็นยันแนวไหนอะฮะถ้าอย่างนั้นนะ
คาดว่า เขาก็คงจะนิมนต์พระมาเขียนเพื่อเหมือนแบบไล่ผีหรือสะกดวิญญาณหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นเรื่องของกรรมเนี่ยไม่มีใครสะกดได้อยู่แล้วแล้วก็ผีมันไม่ได้อยู่ตรงห้องนั้นผีมันอยู่ข้างนอกแล้วมันก็เข้ามาด้วยเหตุของกรรมที่มันเกี่ยวข้องกันเฉยๆ
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างเวลาเราเห็นที่พระมาเขียนไว้หน้าประตูนี่อันสะกดวิญญาณเหมือนกันไหมฮะหรือว่าไม่เกี่ยว
ส่วนใหญ่ที่เขียนไว้หน้าประตูบางทีก็เป็นแบบเป็นสิริมงคลเป็นโชคลาภหรือบาง
อืม
อืม
ครั้งก็แบบเป็นยันทเวสสุวรรณอันนั้นก็กันผีได้เหมือนกัน
ครับ
ก็คือกันผีทั่วไปแต่ถ้าเกิดเขาเกาะมากับเราก็ไม่กันก็ถือว่าเราเราพาเข้ามาอะไร
อืม
โอ้โห
ประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าต้องระวังคือถึงได้บอกว่าเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยคือไม่ว่าจะไปโรงแรมหรือไปที่ไหนก็ตามถึงได้บอกให้สวดมนต์แผ่บุญอยู่เสมอเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะปะเหมาะข้อร้ายไปเจอกับญาติเก่าอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเจอญาติดีก็โอเคไปแต่ถ้าเกิดเจอญาติแบบนี้เข้าไปนี่ก็
ครับ อืม อืม ครับ ใช่
ก็ก็ลำบากซึ่งถ้าเกิดเราสวดมนต์แผ่บุญให้เขาถ้าบังเอิญเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรอย่างน้อยมันก็อาจจะผลเบาลง
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะคือเราก็มีกรรมดีอยู่กับตัวเพราะเราสวดมนต์ตลอดมันก็จะบรรเทาผลลงได้แต่ว่าก็ไม่ต้องไปถึงขั้นกังวลว่าโหอย่างนี้ตายแน่ฉันไปนอนที่ไหนจะทำยังไงคือโอกาสแบบนี้คือหนึ่งในล้านอะ
อืม ครับ
หนึ่งในล้านและโดยส่วนใหญ่ที่คนเจอตามโรงแรมอะไม่ได้เจอเคสแบบนี้ส่วนใหญ่คือเจอญาติเก่าที่เป็นญาติจริงๆมากกว่าแต่ทีนี้พอเป็นญาติเก่าก็เหมือนกับว่าเราเราตายเขาเราตายพร้อมๆกับเขาแล้วเรามาเกิดก่อนเนี่ยเขายังอยู่ทีนี้พอเราไปถึงเขาก็ดีใจว่าเฮ้ย
อืม อืม
น้องมาลูกมาพ่อมา
ครับ
เขาก็อยากปรากฏตัวให้เห็นแต่ด้วยความที่เขาไม่มีกำลังเขาก็ต้องปรากฏตามสภาพอ่านี่ปรากฏ
เนี่ยปรากฏ
นี่ปรากฏ
มาด้วย
มาละ
มาอย่างนี้เลยฮะ
<laughs> เขาก็
ปรากฏมาละ
ปรากฏมาโอ้
ครับ
เขาก็ต้องปรากฏมาตามสภาพก็เลยทำให้เรากลัวคิดว่าผีมาหลอกมายืนอยู่ปลายเตียงแต่จริงๆส่วนใหญ่เป็นญาติของเราทั้งนั้น
ครับ อืม
เราก็สวดมนต์แผ่บุญให้เขาได้เลยอย่างผมก็เคยเจอไปโรงแรมที่พิจิตรเนี่ยนอนๆอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนมานอนข้างๆแล้วเตียงยุบลงไปเลยอะ
ครับ อืม ที่พิจิตร
ที่พิจิตรแล้วก็พอเราสวดมนต์ปุ๊บก็ได้ยินเสียงเขาพูดบอกอ้าวจะคุยซะหน่อยแล้วเขาก็หายตัวไปเลยแบบว่าเขาได้รับ
ครับผม อืม
อืม
บุญไปแล้วอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เคยเจอ
อืม
แล้วอย่างเวลาไปสัญลักษณ์อารมณ์อารมณ์แบบไหนที่ โรงแรมนั้นจะเฮี้ยนมันพอมีบอกไหมฮะหรือไม่เกี่ยวเลย
โอ้โหจริงๆน่าจะยากนะแต่ด้วยความที่ถ้าเป็นโรงแรมต่างจังหวัดที่แบบ
ครับ
โรงแรมแบบบ้านๆอ่ะ
ครับผม
ครับ
เขาก็จะไม่ได้มีการทำพิธีกรรมไม่ได้ทำบุญอะไรมากแล้วก็มักจะอยู่ในตามที่เปลี่ยวๆที่มืดๆมันเป็นคือที่ไหนที่เงียบๆมืดๆเป็นเป็นจุดที่วิญญาณเขามักจะอยู่กันเยอะเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบอยู่วุ่นวายกับคน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางที่หรือทั้งที่มีคนตายมีอะไรถ้าเกิดเป็นโรงแรมใหญ่ๆมันมีระบบ safety ดีมันก็ไม่ค่อยเจออย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แต่โรงแรมบ้านๆอ่ะ
อืม
บางคนก็มานอนตายอยู่ที่นี่บางคนก็ไปทำอะไรไม่ดีมามันก็มีโอกาสเจอได้เยอะกว่า
อืม ครับ
สมมุติว่าในกรณีที่โรงแรมเขามีคนตายอยู่ในห้องนั้น
อืม
เขาเขาสามารถทำอะไรที่มันลบล้างได้ไหมฮะไม่งั้นมันก็เฮี้ยนกันอยู่อย่างนั้นน่ะ
จริงๆมันไม่เฮี้ยนเท่าไหร่เพราะคนที่ตายอ่ะ จิตสุดท้ายเขาไปไหนเขาจะไปในที่ที่เขาผูกพัน
ครับ
ส่วนใหญ่มันไม่ได้ผูกพันในโรงแรมนั้นหรอกเพราะว่ามันมันแค่มาค้างชั่วคราวส่วนใหญ่ก็ก็ถ้าพอมีกำลังเขาก็กลับบ้านบ้างหรือบางคนเขาก่อนตายเขารู้ว่าเวลาเราเจ็บป่วยต้องไปโรงพยาบาลบางครั้งก็ไปโรงพยาบาลเองเลยนะ
อืม ครับ ครับ
อืม
ไปโรงพยาบาลแล้วไม่รู้ว่าตัวเองตายอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าผีเยอะจะไปอยู่ตามโรงพยาบาลตามวัดตามบ้านมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนั้นนะไม่ค่อยมีแต่ด้วยความที่คนไปแล้วจิตมันแบบเฮ้ยเขาบอกว่าโรงแรมนี้มีคนตายมันก็นึก
อืม อืม อืม
พอมันนึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปทานไปซะเองซะเยอะกว่า
ครับ
อืม
อืม
เอาแล้วผีเข้าวัดได้ไหมครับเออพอพูดเรื่องนี้
จินตนาการมา
ผีเนี่ยเข้าวัดได้ไหมหรือว่าเห็นปุ๊บเจอพระปุ๊บแล้วสลายเลย
ได้ ได้เป็นแหล่งที่ผีเยอะเลยแหละเพราะว่ามันเป็นแหล่งบุญเขาได้อนุโมทนาทุกวันแต่ส่วนใหญ่ที่เข้าอยู่ในวัดก็จะเป็นผีที่ดีอะมารอ
อืม
ครับ
อนุโมทนามาสวดมนต์มาส่วนใหญ่จะเป็นเทวดามากกว่าแต่ถ้าผีที่ไม่ดีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เข้าไปลึกๆไม่ได้เพราะว่าในวัดก็จะมีเทวดาคอยดูแลพระประธานมีอะไรต่างๆเขาจะเข้าไปไม่ได้
ครับ
อืมนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ อ่าเรียกว่าเอาประดับความรู้เอาไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเวลาเราไปเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยต้องรับมือยังไงต้องแก้ไขยังไงแล้วก็เนี่ยไอ้เรื่องเรื่องไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยเรื่องเนี่ยการไปฉี่ข้างทางทุกอย่างมันไม่รู้แหละคือปฏิบัติไว้ก่อนก็ดีนะครับการไว้ดีกว่าแก้เพราะเวลา
ครับ
เจอแบบนี้ขึ้นมาก็แก้ไม่ทันเหมือนกับคุณต้นนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทาง The Ghost Radio ด้วยแล้วกันนะครับที่ เราเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกันในมุมมองนี้นะครับเดี๋ยวเทปหน้าคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับติดตามได้นะครับที่ช่อง YouTube GHOST GURU ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณตอนใหม่ๆนะครับแล้วก็ วันเสาร์สามทุ่มนะครับมีการ live streaming ของอาจารย์รอบทิศนะครับทุกเรื่องราวนี้คุยกันยาวๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะครับเข้าไป กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมส่งดาวกันมาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเรานะครับแล้วก็เราจะเอาตอนต่างๆเหล่านั้นในวันเสาร์เนี่ยมา on air rerun อีกทีหนึ่งในช่อง YouTube ทุกวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับเทปหน้าคุยเรื่องอะไรต่อเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ